มีนะสิ ดูสิ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับวันนี้เราจะมาทำ challenge มัธยม
มหาลัย
มาดูกันนะครับว่ามันจะแตกต่างกันยังไง
เห็นเรียนน้อยอย่างเงี้ยก็ปวดหัวเหมือนกันนะ
สัมภาระตอนเรียนมหาลัย
อ๋อ แล้วนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่ากดเล่นนะ
หมดแรงๆสิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยถอดออกนะ มันเอาออกยังไงเนี่ย ติดอะไรของสั้นน่ะเนี่ยยาวแล้วนะ
ตรวจผมเด็กมัธยม
เดี๋ยวครูตีแน่เลยเขาจะเอานิ้วมาวัดอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่ามันยาวไปต้องไปตัดถ้าเธอไม่ตัดเธอจะถูกหักคะแนนความประพฤติน่ะ
มหาลัยผมยาวกัน
ไว้ผมตอนมหาลัย
มันยาวได้ขนาดนี้เลยเหรอไม่น่าเชื่อเลย มันติดผมมาเธอไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาออกเองมา
หัวร้อนเลย
ช่วยได้แล้วเรียนได้แล้วครูมาแล้วอาจารย์ของเธอมาแล้วนะ
นางสาวโบได้แล้วจ้า
เอกสารตอนเรียน
นี่เด็กชายขันติหนังสือ
สมุด
เด็กชายขันตินี่สมุดนี่
ทำกันบ้านอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย ดินสอไม่มี
เมื่อเพื่อนขอยืมดินสอตอนมัธยม
เราขอยืมดินสอหน่อยสิ
อ่ะเอาของเราไปก็ได้เราให้ยืมเก็บดีๆนะอันเนี้ยตกทอดตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายค้าขายกันงัวควายกันมาเลยนะ เก็บไว้ดีนะดูแลดีๆด้วย นี่ทุกคนของเราเท่มากมีฝ่ายด้วย
อันใหญ่จังเลยแอบไว้ดีกว่า
ดินสอใช้เสร็จยังอ่ะเราจะเอามาวาดรูปตรงนี้หน่อยหนึ่งอ่ะ
มันหายไปแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะให้เพื่อนยืมตอนมัธยมอ่ะให้ยืมปุ๊บอะไม่เคยได้กลับมาสักอันหนึ่งเลยอ่ะโอ้ยเนี่ยไอ้เขียนผิดแล้ว
ตอนขอยืมของเพื่อนมหาลัย
ว่าขอยืมลิปสติกได้ไหมอ่ะ
5 บาท
ฮะ5 บาทเลยเหรอ
มหาลัยอะถ้าจะยืมมันต้องใช้ตังค์กันนะจ๊ะ
อะไรอ่ะเอาลิปสติกแท่งเดียวอ่ะบาทเอาไป5 บาท
อ่ะเอาไปซะ มหาลัย
ความเป็นอิสระตอนเรียน
อะ เราไปทำศัลยกรรมมาใหม่ มันใหญ่มากเลยนะเราทำไซส์ 1,500 ซีซีมานะ
อุ้ยนั่นนมคนนมวัว
มันแน่นอกเฮ้ยต้องยกออกอะนะมีนะสิ ดูสิ ไม่เท่ากันเลยเดี๋ยวถอดคืนหมอกันนะ
เอียว นี่คือนมที่เธอไปทำมาเหรอ
ใช่
ไปทิ้งวันแล้วได้พักกินข้าวสักที
อาหารกลางวันเด็กมัธยม
โอ้ยครูสอนอะไรมายาวๆโอ้ยเราก็ปล่อยช้าด้วยอ่ะ
โอ้มีเย็นตาโฟจ้า
ว้าวอันนี้มีเย็นตาโฟโปรดเลยอุ๊ยมีเครื่องเติมด้วย เครื่องเติมทิพย์ เอาน้ำตาลเยอะๆเลยอู้ใส่พริกนิดหนึ่งนะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวพริกเข้าตาอู้ปิดก่อนดีกว่า อ่ะเธอไหมเอาโอเคนะเอาไปรับไปนะเอาล่ะเรามากินกันดีกว่า ว้า ของโปรดเลยนี่เย็นตาโฟนี่เบสิกมากเลยตอนอยู่มัธยมกินตลอดแหละ ฝีมืออร่อยเหมือนเดิมแต่ถ้าไม่เติมเครื่องเติมนี่ก็น้ำต้มธรรมดานี่เองติเนี่ยเขาน่าจะทำรอตั้งแต่เช้าอะเส้นเป็นก้อนเลย
เหนื่อยจังเลยวันนี้
อาหารกลางวันเด็กมหาลัยตอนอยู่หอ
อาจารย์ได้สั่งโครงการอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลยไม่อยากจะทำเลยวันนี้มีอะไรกินบ้างนะ ก็มีกึ่งสำเร็จรูปนะ วันนี้อยู่หอดีนะไม่มีใครเห็นหม้อข้าวอ่ะใช้กระเป๋าสลูเลย อุ้ยเครื่องปรุงใส่ไปทั้งอันนั่นแหละ ว้ายลืมต้มน้ำ ได้ละมั้ง น่ากินจังเลย วันนี้ไปรับน้องอ่ะแต่งตัวสวยๆดีกว่า
แต่งหน้าไปมหาวิทยาลัย
ว้าวสวยมากเคที่คอสเมติก นี่เกี่ยวเข้าผิวอะเนียนเลยอ่ะรีบไปดีกว่า นี่สายแล้ว
โอ้ยวันนี้มีรับน้องอ่ะ
แอบแต่งหน้าตอนมัธยม
ว้าวนี่ของพี่โบนี่นาว้าวเคที่คอสเมติกของพี่กระแตสยามนี่น่ารักมากเลยอ่ะนี่อุ้ยมีลิปสติกปากเราซีดๆอยู่พอดีเลยอุ้ยเดี๋ยวลองสักสีหนึ่งดีกว่านี่อุ้ยเป็น mini lip น่ารักมากเลยอ่ะ อู้สีสวย โอ้ยปากดูมีชีวิตชีวาแล้วอุ้ยรอดตายเพราะว่าเคที่คอสเมติกของพี่กระแตเลยนะเนี่ย <laughs> ไปดีกว่า